นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่พี่ปาร์ตี้น้องแม็กทิวหมูสด มาแล้วครับมาจำหน่ายขายเนื้อหมูสดๆมาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เนื้อหมูสดๆสะอาดถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดง หมูสามชั้น หมูบดซี่โครงหมู เครื่องในหมู และชิ้นส่วนอื่นๆของหมูอีกมากมาย ร้านพี่ปาร์ตี้น้องแม็กทิวหมูสดมาแล้วครับ เนื้อหมูสดๆสะอาดไม่มีค้างคืน มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านใน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ เชิญครับเชิญครับ และเรายังรับจัดหาหมูไว้ประกอบอาหารในงานเลี้ยงงานพิธีตางๆด้วยนะครับจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง
นี่คือสป่อตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
โทร 093 479 5557
ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น ทุกสำลาน พบในงานผ้าป่า สามัคคี